G80 M3 ครับ วันนี้มาอัปเกรดนิดๆหน่อยๆ มาดูกันมีอะไรบ้าง ก็คือมีตัวชุดท่อ charge pipe FTP แล้วก็มีตัวนี้พิเศษหน่อยตัว Y pipe นะครับของ FTP ของเดิมอ่ะมันจะเป็นท่อพลาสติกทรงรีลีเดี๋ยว insert เข้ามาแล้วก็อันนี้ของใหม่ก็คือเป็นอลูมิเนียมแล้วเราก็แก้รูปทรงจากทรงรีเป็นทรงกลมเพราะว่าทรงกลมเนี่ยอากาศจะไหลผ่านได้ไวกว่านะครับแล้วก็เพิ่มที่ติดหัวฉีดเม็ดเข้าไปด้วยนะมีมาในชุดแล้วก็แผ่นนี้อันนี้ของสำคัญเลย นี่ ตัว under tray นะครับตัวแผ่นใต้ท้องจาก flowtek นะครับก็คือตัวนี้จะทำจากอลูมิเนียมนะครับหนาแข็งแรงนะครับถามว่ามันต่างจากของเดิมยังไงนี่ดูของเดิมก็คือของเดิมตัวนี้คือ oil cooler มันก็จะโล่งๆแบบนี้เลยไม่มีอะไรปิดนะครับก็คือหินสังเกตของตอนนี้เริ่มมีหินดีดไปแล้ว หินดีดเรียบร้อยนะครับก็คือถ้ามันแรงๆก็แตกเลยน้ำมันเครื่องรั่วแต่ตัวนี้ก็คือจะมีตะแกรงรังผึ้งมากันไว้นะครับก็คือแข็งแรงของเดิมเป็นพลาสติกบางๆนะแล้วก็เปิดโล่งเลยถ้าสนใจอัปเกรดนะครับทั้งเพิ่มสมรรถนะด้วยทั้งให้มันแข็งแรงทนทานมากขึ้นก็ติดต่อ ShiftUp Group ได้นะครับเรายินดีดูแลให้